มาต่อครับพี่น้อง มาอีกรอบหนึ่งมา รอบที่สามเมื่อกี้รอบที่สอง รอบที่สองได้อย่างแต่ หญ้าพี่น้อง มาเบิ่งอีกรอบหนึ่งรอบแรกเฮาใส่เป็นห้ำเนาะพี่น้องเนาะใส่เป็นห้ำรอบนี้เฮาสิใส่ บอวานคือกันครับผมเฮาสิดักเอาเนาะพี่น้องเนาะ ดักเอาได้นี่เลยนี่ ดักอยู่หน้าฝายเลยพี่น้อง เตรียมพร้อมพี่น้อง เตรียมพร้อมแล้วมา มานี่ รอเบิงรอเบิง มันก็บอกเสียงดังโพดบ่ มันเลยหนี ได้บ่ได้บ่ ไปแล้วพี่น้อง
แม่งกินต่อเลย
นี่มันต่อมัน ค่าต่อมัน ลึกกว่าที่วัด
ถอนเนื้อต่อที่มา ว่านเม็ดขึ้นแล้วครับพี่น้อง
บ่เหลือบ่เหลือ มาลุ้นกันลุ้นกัน ลองเบิ่งกันนะ ข้างล่างมีต่อป่ะพี่ มาลุ้นกันพี่น้องลุ้นกันลุ้นกัน
อย่างเนาะพี่น้องเอ้ยบัดนี้
โอ้ยอย่างน้อมานำบัดโอ้คือไปทางพุ่นละบัดนี้
ก็รวยวะ
นี่วัดกอไผ่
นี่พอตัวนี่
ฮะ
นี่ได้กอไผ่เด้อพี่น้องเอ้ย
<laughs>
<laughs> โอ้ย
โอ
คือ้แท้เนาะน้องดี
ย ลากขึ้นมาอย่างน้อกอไผ่นี่
<laughs> ตายแล้ววะนี่ ได้บาทแรกบาทเดียว
โอ้ยเนาะคือได้อยู่บาทเดียวเนาะบัน
นอกนั้นได้ระยะ
ได้กอไผ่พี่น้องรอบนี้รอบสามได้กอไผ่
อุ้ยป่ามันลีดีต้นนี่
ลี่ดี ทางไหนเนาะพุ่น
ได้กอไผ่เลยมา
สูบเลยบ่พี่น้อง รอบที่สามได้กอไผ่พี่น้องเอ้ย
ไม่เอาไหม
ไปเอารอบไม้รอบไม้รอบไม้พี่น้องมาลุ้นน้ำกัน